จำชื่อได้ไหมเนี่ย เป็นสระว่ายน้ำข้างล่างอ่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ใช่ไหม
กระเป๋าแม่อะ
เป้นี่ไงอยู่ข้างๆนี่เราไปไหนกัน ไป นะ
บริษัท ไอ้บริษัทนั้นอะ เลือกทาวอะ
อ๋อ
บริษัทเลือกทาว
เออที่ มันออกข่าวเนี่ยในตึกเนี้ย
คนไปแล้ว แลนดิ้ง
แต่มันถ่ายวิวสวย
มีสิเราไม่ได้มีอะไร มีเวลาอยู่แล้ว ใช่ มหาวิทยาลัยลาดกระบัง โคตรไกลเลยนี่เรียนลาดกระบังนี่นะ
มันต้องมีหมวก
โคตรไกลเลยเรียนลาดกระบัง ไฟแนนเชียล
อ๋อ ดอก มันเจอแต่รถ คันใหญ่ๆเขาเรียกอันนี้เขาเรียกดอกอะไรนะ สวยดี เรียกดอกก้ามปู ไปแย่งกันถ่ายวิว นี่วิวสวยนี่เห็นไหมอันนี้มันเปิดแล้ว Good morning อ่ะ อุ้ยดอกไม้สวยมากเลย ถ่ายหน่อยอู้ต้นมะพร้าวสวยอ่ะ นี่แล้วมันจะเป็นสัญลักษณ์ นี่ สถานที่ถ่ายรูป มีเยอะแยะเลย นี่แหละ ใช่แล้ว ยิงหน้าบ้านเลย
มีน้ำพุด้วยนะ เป็นตึกโค้ง ที่ชาร์จ
แต่ไปเลย
ไหนเคาน์เตอร์นั่นไง ของจริง
ไหนนะคุกกี้ มีน้ำตก
มีลิฟต์ด้วยค่ะทุกคน ว้าว มีเปียโนด้วย อันนี้เราเป็นลิฟต์
เดี๋ยวเขาลงมาถ่ายกันได้เลย
ดูดิ
ตั้งแต่นี้ใช่ไหม
12 12
ชั้นไหนอ่ะ
12
เดี๋ยวโมเมนต์อะไร อยู่
12
ชั้นไหนอ่ะ
เออ นี่ไง <gasps> แม่ถือโทรศัพท์ มาถ่าย มาถ่ายด้วย แม่ไม่เห็นโทรศัพท์อ่ะ
เอาเสียไป ไม่ใช่ตักวะ
ไปแล้วเด้อ นี่ไง connecting ว้าวอุ้ย ไหน where connect อ่ะ ไหน where
เอา
<laughs>
ห้องติดกันเฉยๆมั้ง
อ๋อ ไม่มี connect เหรอ
เออ ห้องติดกันโอ้ซีวิว หนูเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเข้ามาส่งกระเป๋า
ขวัญเปิด ไหนมันไม่เห็น connect เลย
นี่ไง เอ๊ะ
โอ้แม่ดูลมแรงมาก
เอ๊ะ มันเห็นห้องน้ำอ่ะ
<gasps>
เฮ้ย
นี่กระจกมันเห็นห้องน้ำอ่ะ
ว้าว
เออ เอ๊ะมัน
อุ้ยดูเองมันเห็นไอ้นั่นด้วยอ่ะ
Exclusive room มันมองเห็นวิว ดีไหมเพื่อนๆมีโต๊ะให้นั่ง แล้ว
Alles gut.
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงไปนะหนึ่งสองสาม
อุ้ย มีสระว่ายน้ำมาดูสิโหสระว่ายน้ำ นี่ไงใช่ เออคนละฝั่งกันเหรอ โรงแรมเดียวกัน จะฟังกูมา เออนี่สระว่ายน้ำมันเป็นสวนน่ะ นี่ไงเคฟดาราใช่ไหม Oh my god นี่ไงเข้ามา swimming pool ว้าว ได้แล้วเราก็มาถึงแล้ว อันนี้ของเรานะคะ มีสระว่ายน้ำข้างล่างอะ นี่ค่ะ โอ้ยวิวสวยมากเลย เนาะ
Magst du Podium oder?
มีสไลด์ เอาไปช่วง
I ja.
เนี่ย have swimming
Mhm.
มันสามารถมีหาดส่วนตัวใช่ไหมก็มาตั้งเขตไปว่าของโรงแรมใครโรงแรมมันเนาะ เราก็เล่นน้ำได้น้ำทะเล อันนี้ก็คือเป็นห้อง connecting นะคะสองห้องติดเลยเนาะ นี่ค่ะ สองห้องติด เรามาถ่ายห้อง ได้หมดทุกอย่าง service ได้หมดเลย อันนี้ก็จะรีวิวห้องน้ำของคุณแม่นะคะ ว้าว มันสามารถเห็นวิวได้นะคะ ก็มีอ่างอาบน้ำ เป็น Exclusive นะคะ Exclusive Room นะคะ เขาเปลี่ยนห้องให้เป็นราคาแพงกว่าที่ book มา เพราะว่า ห้องที่ book อ่ะมันมี สระว่ายน้ำส่วนตัวใช่ไหมคะ แต่เขาปิดปรับปรุงเขาก็เลยเปลี่ยน ห้องเป็น Exclusive View ให้เราก็คือราคาสูงนะคะ ราคาสูงที่สุดเลย ในการ Booking นะคะ
ไปห้องน้องนี่
อ่ะไป
ไปห้องน้องเดี๋ยวน้องพาเชียวมาทุกคน
ว้าว อ้าวเอาน้อง
อุ้ยตรงนี้มีกระจกใหญ่
อุ้ย มีเล้าให้ด้วย เอาน้องรีวิวให้แม่หน่อย ห้องน้องเป็นยังไง
ได้เลยแต่ว่าตรงนี้มีกระจกด้วยเราสามารถแต่งตัวแล้วดูตรงนี้ได้ด้วย
เริ่มต้นตั้งแต่ประตูเข้ามาสามารถ connecting กันได้
โอเค
เริ่มเลย
โอเค ทางนี้นะคะก็จะเป็นห้องของน้อง
อันนี้เป็นห้อง ของน้องกับพี่นะคะ
ใช่มาแนะนำห้องน้ำก่อนเลย
เปิดไฟนะคะแนะนำเป็นยังไงบ้างน้องผู้เชี่ยวชาญอุ้ย
นี่ มีกระจกด้วยเวลาแบบ โกนหนวดอะไรเงี้ยหรือแบบจะตัดหน้าม้าอะไรเงี้ย มีน้ำส่วนตัวด้วยนี่ มีของทุกอย่างเลยเขาทำมาให้หมดเลย
ห้องน้ำ โอ้ยห้องน้ำดีมากเลยนะมีทั้งน้ำอุ่นน้ำเย็นเนาะ
ใช่ เนี่ยแล้วก็เวลานั่งอ่ะลูกไม่แบบจับราวได้
เออห้องน้ำแต่เราอาบน้ำแต่ว่าเราสามารถปิดกระจกได้
ใช่ แล้วตรงนี้นะสามารถเป็นแบบคล้ายๆบ่อออนเซ็นอะไรเงี้ยแล้วก็นั่งดูวิว ตรงหน้าต่างได้
อ่ะ
มันปิดได้ด้วย
อันนี้เขาดีมากเลยนะโรงแรมนี้ครั้งแรกเนาะ
ใช่แล้วก็อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็น
ครั้งแรกที่มาเนาะครั้งแรกที่มา อ่ะมีตู้เสื้อผ้ามีที่
นี่
อาบน้ำเสร็จมีที่คลุมแต่อย่าให้เปียกนะถ้าเปียกแล้วเขาจะชาร์จ
นี่
มีที่รีดผ้า
อันนี้ ค่ะ
use name ก็คือ number เลย
ไหนบอกให้เราเปิดคลิปอะไรยังทำไม่เสร็จเลยอ่ะ
คือ number ของห้อง ห้องนี้ก็ดีนะสว่างดีทั้งสองห้องเลย
ปิดด้วยนะ ตัดออกเลย
อ้าวเตียงเป็นไงคะรีวิวอ่ะเวลาอาบน้ำ
บอกรหัส Wi-Fi ค่ะนะมาแอร์
เวลาอาบน้ำนะคะเราสามารถยา
นี่แม่มา
เวลาอาบน้ำแล้วก็ปิดอย่างนี้ก็ได้มันก็ส่วนตัวแล้วเราก็อาบน้ำเนาะ แต่เกิดใครพักคนเดียวก็ไม่ต้องปิดก็คืออาบน้ำไปด้วยชมวิวไปด้วยอ่ะน้องรีวิวหน่อย มีห้องนี้ก็ชนกับห้องของแม่นะ
มันติดกับห้องแม่
ใช่
นี่เห็นสระน้ำด้วยแม่มา
คอน
ตอนนี้
อันนี้
ดูสิ
สระน้ำเราอยู่ฝั่งนี้นะสระน้ำเขา
นี่เห็นสระน้ำนู่นเห็นสระน้ำนี่
ของคนละโรงแรมกันอุ้ยฝนตก
ไหน
ฝนตกตรงนู้น
นู่น
ฝนตก
เออ
อุ้ยแม่ดูทะเลเดี๋ยวคนละสีเลยตรงนู้นน่ะเห็นไหม
เออใช่
ตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไม่ถ้ามีแดดมันก็จะเป็นสีสีอย่างนี้เลย
ไม่แม่ดูก่อนนี่โรงแรมเรานี่สระน้ำโรงแรมเราอยู่นี่
แม่ มันมีแต่เราต้องดูไปข้างล่างนะเพราะว่าตรงนี้มันบังเนาะ
อืม ใช่
เพราะเราอยู่ชั้นสูงสุดนะชั้น 12เนี่ยสูงสุด
ตรงนี้ก็มีหนาสระน้ำอีกอันนึงอ่ะ
น่าไปถ่ายรูปถ้ามันแบบพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ใช่ไหมมันก็ถ่ายรูปสวย
เดี๋ยวค่อยลงไปถ่ายก็ได้ ไม่เราก็ไม่ต้องตกดินไปไหนหรอกเราอยู่ตรงนี้แล้วก็
โอเคจังการจบรีวิวแล้วก็มีตู้เย็นเนาะเราก็จะปิดตรงนี้
แล้วก็มีโคมไฟนี่ด้วย
บูถ้าอันนี้เขาจะให้ฟรีน้ำเปล่าแต่ว่าถ้าเป็นพวกโค้กถ้าเรากิน
นู่นน้ำเปล่า
ก็จะชาร์จนะก็แล้วแต่เขาก็คิดตังค์
อันนั้นน้ำเปล่า โรงแรมน้ำเปล่าโรงแรมเราเก่าเรานี่น้ำเปล่า
อืมใช
เราแบ่งน้ำเปล่าเอ้ยมาดูแม่มาดู
่
มีกาแฟด้วยแล้วก็ต้มใส่ในนี้แหละ
อืมอันนี้ปิ้งขนมปังเนาะ
อันนี้มีทุกอย่าง
ไหนปิ้งขนมปัง
ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้กาแฟที่ทำกาแฟ
อ๋อ อ๋อโอเค
ฟรีไหม
อ่ะ
ไม่ฟรีหรอก
ก็คือเดี๋ยวสรุปให้ฟังนะคะ ก็คือห้องนี้ก็จะมีค่ามัดจำห้องห้องละ4,000 บาทสองห้องก็8,000 บาทแต่เขาจะจ่ายคืนให้เราหลังจากที่เราเช็คเอาท์ออกไปแล้วนะคะก็ราคา ไม่เบาเลยนะ
เอ็งเอากระเป๋าเอ็งไว้ตรงนี้สิ
<laughs> อือหือ ก็อยู่ประมาณ4 คืนใช่ไหมคะ4 คืน5 วันเนาะ4 คืน5 วัน รวมกันแล้วก็ประมาณ Exclusive Room ก็คือ
แปด
30,000 กว่าบาทนะคะ สองห้อง30,000 กว่าบาทสองห้อง
อุ้ยของเล่นเราอยู่เนี่ย
4 คืน5 วัน แล้วก็
ของเล่นอ่ะ
ค่ามัดจำห้องก็ห้องละ 4,000 นะคะ
อ๋อแล้วมีแบ่งเกรดด้วยนะ
อืม
แบ่งเกรดนะ
อันนี้ใส่รองน้ำทะเล
ถอดเลย ถอด มันต้องถอด
ไม่ปิว
ว้าว ขอถ่ายหน่อย ขอถ่ายหน่อย นี่ไงก็ลงมาชั้นนี้ไง นี่
ที่กินอาหารอยู่ไหน
เออ ก็จะมีคนระวังลื่นนะคะ แป๊บนึง ขอถ่ายหน่อย ระวังลื่นนะคะ นี่ come here เอา here พอ
แม่ แล้วมันพาคน
เขามีให้เฉพาะห้อง VIP เราก็เป็น VIP นี่ <laughs> เออ Exclusive อ่ะ เออ น่าจะใช่ แล้วพาเดินไปข้างล่างแล้วคือไง เขาไม่เดินไปด้านนี้เหรอ เขาเดินไปด้านไหนอะทีนี้ เอา
ไปทางนี้ก็ได้นี่ แม่อ่านสิ
ไปเงี้ย เดินเลาะตรงนี้ไปตามเขาไป
ไม่อ่านอ่ะมันไปทางนี้
เดิน
ได้
สั่งอาหารทานกัน
เมื่อกี้ก็เดินผ่าน
อันนี้มันเป็น
ก็นั่งตรงนี้อ่ะ
ไม่แต่แม่เดินเข้าไปดูตรงนู้นไปถามเขาว่า
ฝรั่งเศส
เรามาถึงวันแรกเราก็เดินสำรวจสถานที่กันเลยเนาะ เนี่ย
พนักงานเขาเป็นคนไทยอะนะครั้งที่แล้วเป็นพม่า
อย่าลืมว่ามันเป็นโรงแรม5ดาวใช่ไหม
น้ำสะอาดมากอะตรงนั้นมันมีแต่โขดหินอะ
อันนี้เล่นได้ ว่ายได้เนี่ย มาเห็นไหมเขาก็เล่นกันเนี่ย